ตบตบตบทุกคืนเวลาเที่ยงคืนตรง จะมีเสียงเคาะดังมาจากหน้าบ้านเก่าๆหลังหนึ่งในหมู่บ้านที่เงียบสงัด บ้านหลังนี้เป็นของเมษา หญิงสาววัย 20 ปีที่เพิ่งย้ายมาอยู่คนเดียวได้ไม่กี่สัปดาห์ ตอนแรกเมษาคิดว่าเป็นแมวหรืออะไรบางอย่างที่มากวน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอตัดสินใจแอบมองผ่านช่องม่าน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แต่เสียงเคาะยังดังต่อเนื่อง ตุบ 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 คืนต่อมา เสียงไม่ได้มาจากหน้าบ้าน แต่มาจากประตูห้องน้ำที่อยู่ในบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่กับเธอ เธอเริ่มสังเกตว่าเสียงจะดัง3ครั้งเสมอ และเวลาเป๊ะตรง 0.00 น. คืนที่ 4 เมษาตั้งกล้องไว้ที่หน้าประตูห้องน้ำ เช้าวันรุ่งขึ้น เธอเปิดดูคลิปไม่มีอะไรที่กล้องจับได้ แต่ในคลิปมีเสียงผู้หญิงกระซิบว่า ออกไป คืนที่ 5 เมษาตื่นกลางดึกพร้อมเสียงเคาะ แต่คราวนี้ตามมาด้วยเสียงเปิดประตูเบาๆ เธอรวบรวมความกล้าเดินลงมาชั้นล่าง และเจอกับเงาเลือนรางของเด็กผู้หญิงยืนอยู่กลางห้อง มองตรงมาที่เธอ พวกเขาจะมาแล้ว หนีไป พูดจบ เด็กหญิงก็หายไป เช้ารุ่งขึ้น เมษารีบติดต่อเจ้าของบ้านคนเก่า หญิงชราอีกคนรับสายด้วยเสียงสั่นเครือ เธอเล่าว่า หลานสาวฉัน เคยอยู่บ้านนั้น แล้วถูกชายบุกเข้ามาทำร้าย เธอเคาะประตูเรียกฉัน แต่ฉันมาช้าไป ตั้งแต่นั้นทุกเที่ยงคืน เธอจะเคาะเตือนคนในบ้าน ว่าภัยกำลังจะมา เมษานิ่งงัน ก่อนจะตัดสินใจย้ายออกในวันรุ่งขึ้น เพียงหนึ่งวันหลังจากนั้น ข่าวท้องถิ่นรายงานว่า บ้านหลังนั้นถูกคนร้ายงัดเข้าไป แต่ไม่มีใครอยู่แล้ว